สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีคลิปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นคำพูดของครูสลาคุณวุฒิที่ได้อวยพรให้น้องแอ้ม ในวันที่น้องแอ้มเริ่มต้นที่แกรมมี่โกลด์ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
วันนี้เป็นวันดีนะเป็นวันเป็นมงคลที่สุด ของน้องแอมนะลูก เราต้องจำวันนี้ จื่อมือนี้ไว้ว่านี่คือมือที่เขารอคอยให้คนที่อยากมีมือนี้แต่บ่ทันมีแต่เฮามี ให้จำทุกอย่างในวันนี้ได้จำหน้าตาพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสเราในวันนี้ แล้วก็ อยากให้ขอบคุณคนที่เกี่ยวข้องบนเส้นทางเดินเราที่ผ่านมาทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง และที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์จินนี่ภูไทยเลยนะ เพราะว่า เขาทำงานกับแอมมาก่อนแต่ครูไม่รู้เลย พอแอม มาออกรายการเนี่ยครูก็รับปากว่าจะทำเพลงให้โดยไม่ได้บอกกล่าวอาจารย์จินนี่เลย แต่เขาด้วยความที่อยากให้หนูประสบความสำเร็จเขาไม่มีเงื่อนไขใดๆเขาส่งต่อ ด้วยหัวใจที่เป็นแบบครูบาอาจารย์ อย่าลืมเขา อย่าลืมบรรยากาศวันนี้ จำทุกคนในวันเริ่มต้นให้ดีๆแล้วก็พาตัวเองไปสู่จุดที่ ที่ดีที่สุด ไปเป็นดาวให้ดัง ให้ ประสบความสำเร็จ ให้เสียงเพลงให้พรสวรรค์ของหนู เป็นเครื่องมือสำคัญในการพาหนูมีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างที่หนูปรารถนาทุกอย่าง ในเส้นทางราบรื่นลูกประสบความสำเร็จนะ มือบุญยังหาย
เปรียบเหมือนห่อข้าว เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือเจ้าปลาแดกตอนเก่า ให้ได้กินซ้ำแกรงแรงใจ หาก่อนได้พอรอก่อนได้แม่อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ บังความสำเร็จ ยำหอดมือนั้นของหลานได้ ยาย ก็บ่หูดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด ยามเหนื่อยก็จกหอกเข้าใจ หลับตาเอิ้นบอก คอยท่าก่อนได้พอรอก่อนได้แม่อย่าเฝ้าเท่า อย่าเฝ้าแก่ บังความสำเร็จ ยำหอดมือนั้นของหลานได้ ยาย ก็บ่หูดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด ยามเหนื่อยก็จกหอกเข้าใจ แนวสาวบ้านนอก คำว่าท้อ บ่มี
พ่อเขาสาวบ้านนอกนะครับเผยแพร่วันที่หกเมษายน ดู เอ็ม วี เต็มๆจากสาวแอม
และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมด ที่น้องแอ้มเข้าสู่ชายคาบ้านใหญ่ ของแกรมมี่โกลด์ เพราะได้แรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่าน ทำให้น้องแอ้ม มาสู่จุดนี้ นี่คือความสำเร็จ ที่เห็นได้ชัดจากความกตัญญู ความน่ารักสดใส ทำให้ เอฟ ซี เฝ้าติดตามมากมายทั่วโลกเลยนะครับ สวัสดีครับ